สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ วันนี้เราก็มาทำบุญนะครับ มาทอดต้นกันนะครับ ร่วมกับชาวบ้านศรฤๅษีนะครับ หมู่ 13 นะครับ ตำบลบ่อแก้ว อำเภอบ้านม่วงนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหมู่ 13 นะครับ หมู่ 13 นะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมานะครับ สำหรับ
เลย ยอด
ขอโทษหลายๆ ว่าไม่ค่อยเข้า
อันนี้ก็เป็นสถานบริเวณวัดนะครับ วัดอะไรเนาะ วัดสามัคคีบ่
หรือจะถอดตัวนี้ออก ใส่เสื้อธรรมดาบ่
ไม่ใช่ แต่งตัวไม่เข้ากับเมีย
อ๋อ
นี่ให้เพิ่นหากางเกงบ่นี่ ไว้
ครับ กางเกงสแล็กไปซื้อที่ไหน
นี่หานั่นนี่แหละไว้ประจำ บ่อึดดอก
โอ้ บ่อึดครับ แถวบ้านเราไม่น่าจะมี น่าจะเป็นที่สกล
ต้องสกล
บ่ยาก นี่แหละ ใส่งานเอาแนวนี้แหละ
ต้องใส่สแล็ก
กางเกงไอ้อโน่ได้อยู่ แต่ว่ามันเป็นชุดของศูนย์
ก็ขออนุญาตบาดคำเด้อ
จ่าแรกยัง ทำบุญหรือยัง
ครับ มันลงทะเบียน
เออ ทำแล้วบ่
เรียนเชิญด้านโรงครัวนะครับ
ครับ
เรียนเชิญด้านโรงครัว จะมีคณะกรรมการต้อนรับนะครับ
เติม
ตรงนี้ครับ สวัสดีครับ
อนุโมทนาสาธุยัง
ถูแล้ว
นับดูดิ
ประชาสัมพันธ์
นับไปก่อน
เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ตรงนั้นครับ ทุกคนตรงนี้คือว่าย้ายออกมาให้สำหรับนางรำนะครับ บ้านใดมาวันแล้วอยากรำอยากฟ้อน
ฮะ
มาลงทะเบียนไว้นะครับ กับดีเจกับเสียบรรทัดเสียกองไร่สมศรีนะครับ มาลงทะเบียนมาได้ตลอดเวลานะครับ กับพ้องนะครับ ช่วงรำถวายพุทธคุณองค์พระใหญ่ การฟ้อนการรำนะครับให้ชาวบ้านเฮา
ผู้ใหญ่บ่ ผู้ใหญ่หมู่ 13 มันมีสองหมู่ได้อยู่นี่ หมู่ 8 กับหมู่ 13 อันนี้หมู่ 13
หมู่ 13
นี่บ้านหมู่ 13 แล้วนี่
อันนี้ 8
ทางนั้น 8 ฟากทางพุ้น
เอาพร้อมกับลงทะเบียน เพราะว่าจัดสถานที่ให้ยกเครื่องปูนซีเมนต์นะครับ อยู่ตรงเก่า ทุกปีที่ผ่านมาก็ย่านชุดงามๆเนาะ แพงๆ ชุดละพันสองพัน ย่านเปื้อนนะ ก็ได้จัดให้แด่องค์พระใหญ่เพื่อถวายเป็นพุทธคุณ ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ช่วยบ้านห้วยน้ำเที่ยงนะครับ ตำบลกุดระกำ หมู่ 7 นะครับ คนลุงซอยนะครับ สวัสดี มาอีกแล้วนะครับ เอฟซีคณะของลุงพลป้าแตนนะครับ ขอต้อนรับแสดงความยินดีนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ
ครับ ครับ
ผู้ใหญ่เจษฎาก็มาแล้วนะครับ หมู่ 6 นะครับ ครับ อันนี้ก็เอฟซีของลุงพลป้าแตน ทีมงานของหลวงปู่ปาริจิตนะครับ
หมู่อะไร หมู่ 13 บ่
เฮ้ย หมู่ 8 เด้ ผมนะ
เป็นบุญกุศล
ได้ต้อนรับด้วย
หมู่ 8 หมู่ 13
ขอบคุณหลายๆ นะครับ
หมู่ 8 หมู่ 13 เดียวกันนี่แหละ
ทีมงานนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ ช่วงพระคุณเจ้าเพิ่นฉันเพลแล้ว โดยประมาณเฮาเป็นแม่อองศาลาการเปรียญของเฮานะครับ ช่วงนี้ก็เปิดรับลงทะเบียนที่ร้าน
สวัสดีครับ ครับ ดีครับ โอ้ อยู่พี่เนาะ <laughs> กรรมการ
ผู้ช่วยอำเภอนะครับ แขกคนมาก็รับแขกซอยนะเด้อ ทีมคณะกรรมการ
มาแทนตัวเองครับ นำทีม
โอ้ วันนี้มีคนมา เป็นปัญหาอยู่ทางเพิ่นนะครับ ทางแขกอยู่ทางครอบครัวว่าซั่น พยาบาลของคนที่ดินในพยาชยาเสิร์ฟว่าซั่น เสิร์ฟอาหารนะครับ สิ่งใดขาดตกบกพร่องก็ขออนุญาตบาดคำเนาะ มาด้วยใจเฮามาทำบุญนะครับ เรียนเชิญด้านโรงครัวเด้อนะครับ ครับ ช่วงนี้นะ ถ้ามีนางรำจะฟ้อนจะรำก็แจ้งนะครับ เพื่อถวายเป็นพระคุณ
สาธุ สาธุ สาธุนะคะ ก็เป็นซองนะคะ ทางลุงช่างป้าสมศักดิ์แล้วก็ทีมงานยูทูบนะคะ ที่ได้ร่วมซองนะคะ ในการร่วมงานต้นเทียนในครั้งนี้นะคะ ที่บ้านศรศรีนะคะ ผู้ใหญ่บ้านก็มาต้อนรับนะคะ ผู้ใหญ่บ้าน
งานหมู่ 13
ครับ
หมู่ 13 นะครับ หมู่ 13 วัดสามัคคีนะครับ
จากแต่เก่าก็เอาอยู่ทางข้างเนาะ บางท่านบางคนนะ โอ้ ปีคืออยู่พุ้นว่าซั่น เนื่องจากปีนี้พายุเข้านะครับ พายุเข้าหลาย ฝนกับอันนั้นแน่ตกแน่กะย่าน มาในงานแต่งตัวงามมาแล้ว ย่านชุดเสื้อกับชุดนางรำชุดละพันสองพันเนาะ เครื่องเอกเครื่องสำอางเพิ่น กับท่านรองนายกนะ
ตัวนี้ก็กำลังนะครับ สักการะบูชานะครับ พระใหญ่ วัดสามัคคีนะครับ หมู่ 13 บ้านศรฤๅษี ตำบลบ่อแก้ว อำเภอบ้านม่วงนะครับ จังหวัดสกลนคร
เวลาโดยประมาณ หลังจากเขาเคยไปนะครับ จะได้มา กับคนแต่ละบ้านเพื่อนก็มาเรากันเพื่อนนะครับ ว่าที่ผู้ใหญ่บ้านนะครับ สุริยา
อันนี้ก็จะเป็นพระใหญ่นะครับ พระใหญ่วัดสามัคคี หมู่ 13
โรงทานมาพร้อมในโรงทานขนม ครับ ก็สามารถภาพนะครับ เป็นศาลาเด้อ ครับ บ่มีหม่องนั่งครับ ว่าฝนตกแดดสิบ่มาหลาย อุ่นหนาฝาคั่งเหมือนกับศาลาผู้ขากำลังให้อยู่นะ เรียนเชิญขึ้นเทิงบนศาลาก็ได้นะครับ แต่มาอีกแล้วนะครับ ท่านผู้ใหญ่บ้านบ้านไทยเสรีพร้อมทีมงานกับผู้ใหญ่บ้านคนสวยเพิ่นพากันมา ขอต้อนรับนะครับ เป็นกุศลแสดงความยินดี ขอต้อนรับกับทีมงานครับ ครับ ถ้าบ้านใดมีนางรำมากะแจ้งได้นะครับ หรือว่ามีผู้เฒ่าผู้แก่อยากร้องสารพันเป็นผู้คนก็เชิญได้นะครับ เทิงศาลาการเปรียญนะครับ เพราะว่าทำงานควบคู่กันไปนะครับ ทางนางรำนางฟ้อนมาฟ้อนตอนไหนก็แจ้งได้นะครับ เพื่อเป็นพุทธคุณนะครับ ช่วงพระพุทธเจ้าฉันเพลแล้ว เขาก็จะได้ คนเฮาอ้อมศาลาการเปรียญนะครับ การถวายนะครับ เพราะว่าทำควบคู่กันไปนะครับ นางรำนางฟ้อนฟ้อนกันได้นะ แจ้งได้นะครับ เพราะว่าทางดีเจทางไร่บุญศรีเพิ่นก็พร้อมบริการนะครับ พร้อมบริการนางรำมาจากทั่วสารทิศนะครับ แต่ว่าผู้มีความสามารถด้านร้องสารพันยะถวายเป็นพุทธคุณ เชิญขึ้นบนศาลานะครับ ครับ บ่ต้องรอจนนั้นเด้อ ถ้านางรำบ้านใดฟ้อนนะครับ ผู้ใดบ้านใดก่อนก็อาจจะได้สองเพลงสามเพลงนะครับ ผู้ใดจองคิวก่อน ผู้ใดจองนำหลังก็อาจจะได้เติมเพลงเด้อ เวลาจับจ่อเนาะ ของนางฟ้านางสวรรค์นางอัปสรของเฮา ผู้หญิงเนาะ เพิ่นก็จะแสดงความสามารถ แสดงความสวรรค์ของเพิ่นนะครับ ในการแต่ละครั้งแต่ละงาน มีพรสวรรค์มีหยังดีๆ มาก็แสดง คุมื้อนี้เฮาขายวัฒนธรรมสู่กันนะครับ มีวัฒนธรรมดีๆ มาแลกเปลี่ยนแลกความคิดนะครับ เรียนเชิญเด้อท่านผู้ใหญ่บ้านไทยเสรี ผู้ใหญ่บ้านผมเพิ่นก็รอรับอยู่พุ้นล่ะในโรงครัว เพิ่นน่ะมักเสิร์ฟ เดี๋ยวผู้ข้าเพิ่นมักไมค์ ก็เลยแยกกันอยู่นะครับ เพิ่นว่าให้ผู้ข้าเฝ้าไมค์ว่าซั่น เพิ่นรับแขกอยู่พุ้นนะครับ ตรงนี้ก็กำลังไหลมาอุ่นหนาฝาคั่งนะครับ ถ้านางรำพร้อมก็เชิญเด้อ บ่ต้องรอเวลานะครับ ถ้าพระคุณเจ้าเพิ่นฉันภัตตาหารแล้ว เวลาสิจ่อ การรำการหยัง ถ้าบ้านใดพร้อมก็เชิญนะครับ เชิญแจ้งนะครับ เวลาเพิ่นก็ได้เลยตลอดนะครับ ว่าแต่พร้อม บ่ต้องว่าเอาใกล้เวลาแล้ว ว่าซั่น ถ้านางรำแต่ละบ้านพร้อมก็แจ้งให้กับคอนโทรลกับดีเจเพิ่นนะครับ กับคอนโทรลกับดีเจเพิ่นเปิดให้กับพากันรำถวายเป็นพุทธคุณ เอาที่สะดวกนะครับ ถ้ามันจ่อมาก็ยังบ่ได้สองเพลงสามเพลงก็บอกว่า ช่วงนี้ก็ 9 นาฬิกา 45 นาทีโดยประมาณนะครับ เพราะว่าถวายเป็นพุทธคุณแก่องค์พระพุทธประธานบ้านสรศรีของเฮานะครับ มาหลากหลายที่สารทิศ ถือว่าก็เป็นที่สักการะ เป็นที่เลื่องลือของชาวบ้านอยู่ว่าบางบางบางคนนะครับ ครับ แสดงความยินดีและขอต้อนรับนะครับ ถ้าสิรำมีทีมงานแจ้งทางนี้นะครับเด้อ ทีมงานรำฟ้อนถวายเป็นมงคลแจ้งทางคอนโทรลเพิ่นนะครับ ตรงนั้น ตรงนี้ก็จะให้กรรมการเพิ่นประชาสัมพันธ์มาก่อนเนาะ เพราะว่าแต่ผู้ขาฟ้อนไม่หลาย แต่ว่าอยากจะได้ประชาสัมพันธ์ แต่ว่าจะเข้าครับ ทางกรรมการก็เรียนเชิญมาเด้อ ช่วงนี้ก็มาหลายแล้ว ว่าจะนับเงินช่วยกันนะว่าซั่น